ครับอ่ะถึงเวลาสำหรับทุเรียน lover แล้ว
<laughs>
แน่นอนนะครับว่างานเทศกาลผลไม้เนี่ยจะขาดทุเรียนไปไม่ได้
ครับ
เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปเลือกซื้อทุเรียนของภาคอีสานกันนะครับในงานทุเรียนทุ่งกุลาครั้งที่สองที่จังหวัดยโสธรครับเขาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวเพื่อเป็นการตอกย้ำความสำเร็จแล้วก็ยกระดับทุเรียนจากดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้ให้เป็นสินค้าคุณภาพระดับพรีเมียมครับ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับภายในงานนี้เขาก็จัดขึ้นที่บ้านสวนเพิ่มสุขคราฟต์ฟาร์มสเตย์ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับงานเนี่ยคึกคักทีเดียวนะครับไฮไลท์สำคัญของงานเนี่ยก็คือการส่งมอบทุเรียนทุ่งกุลาล็อตแรกของฤดูกาลให้กับลูกค้าที่สั่งจองไว้ล่วงหน้าจากสวนทรายทองเกษตรกรผู้บุกเบิกแล้วก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนคุณภาพในพื้นที่ โดยในปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าผลผลิตทุเรียนทุ่งกุลาได้รับความนิยมสูงมากมีลูกค้าเก่าจากปีที่แล้วติดต่อเข้ามาจองกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในรสชาติและก็คุณภาพที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ภายในงานก็ยังมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทุเรียนทุ่งกุลาอย่างครบวงจรนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างนี่เมื่อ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 สักครู่นี้เป็นเค้กทุเรียนนะครับมีโดนัททุเรียนด้วยแล้วก็มีนมสดทุเรียนอ่าใครที่เป็นทุเรียน lover ต้องไปติดตามนะครับรวมถึงยังมีการนำผลผลิตอะโวคาโดจากสวนในพื้นที่อำเภอมหาชนะชัยซึ่งเป็นผลผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาสร้างการรับรู้ในพื้นที่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยครับ นี่ท่านผู้ว่านะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายชาญชัยสอนศรีวิชัยบอกว่าทุเรียนทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือรสชาติหวานนุ่มเนื้อสัมผัสแน่นเนียนแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ฉุนเป็นผลมาจากความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินแดนทุ่งกุลาโดยเฉพาะเลยโดยพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็ได้มีการนำทุเรียนภูเขาไฟมาปลูกในพื้นที่และมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีครับ ใครที่สนใจอยากจะลิ้มรสลองรสชาติของทุเรียนทุ่งกุลานะครับสามารถสั่งซื้อทุเรียนทุ่งกุลาคุณภาพพรีเมียมได้โดยตรงนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ตอนนี้ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง อ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ
อืม